อ้า อืม อ่า <laughs> อืม ประธานกรรมการจองซอนอา
ประธานกรรมการจองซอนอา
อ่า นี่เป็นของฉันแล้ว ช่างเป็นการเดินทางที่ยาวนาน อืม
แจฮี
ว่าไงพี่
ทำอะไรอยู่
จะอะไรล่ะ มีความสุขกับชีวิตสุดหรูหลังเลิกงานอยู่นะสิ
เหรอ ฟังดูยุ่งนะ
มีเรื่องอะไรมะ เรื่องด่วนฉันไม่ไปนะ
อ๋อเปล่าหรอก ฉันแค่สงสัยว่าเราจะดื่มแชมเปญด้วยกันไหม
พี่คะ อย่าบอกนะว่าประธานมูลนิธิผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครให้ดื่มแชมเปญด้วย สนุกบ้างเธออย่าไปสนคนอื่น ว่าไงคะ ให้ฉันส่งนายแบบไปให้ไหม
เออไม่ล่ะ ช่างเถอะ ขอให้สนุกนะ นายแบบงั้นเหรอ ฟังดูน่าสนุกแฮะ